อ่าว่าบอกแล้วพี่น้องเอ้ย
ยัง
ยังมีอยู่
อ๋อยังมีอีก
แท้พี่น้องเลยนี่
อ่า
ยังอีกว่า
อีก
กันพี่น้องเนาะ
ยังมีอีกหลายแนวเลยพี่น้องเป็นช่องเป็นแก๊สหนึง
เนาะเนาะ
ซองยังบาดนี่
ไงก็ช่องกระเป๋าพุ่นน่ะ
พี่น้อง
เนาะ
โอ้ยสั่นเลยบ่ครับ
มื้อหน้าซื้อสากไว้เด้อเด้อ
เจ้าชันจะให้ได้กินข้าวบ่
โอ้ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวหรือว่าฝั่งไทยหรือต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะอ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่าบ่าวบุญเผย Channel อีกแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเอามาพบมาพ้อกับบ่าวบุญเผยมื้อนี้ก็อยู่ที่อ่าหมู่บ้านสายบุญนี่แหละพี่น้องเนาะกาหมู่บ้านเฮือนของน้องทงเพิ่นกาโลนนานแล้วเนาะที่ว่าบ่าวบุญเผยบ่ได้เข้ามาอัปเดตหรือว่าถามไทยพี่น้องเอ้ยเนาะกาประมาณอยู่อ่าเดือนนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ กามื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีโอกาสหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะกาอ่าได้มาเยี่ยมยามถามไทยเพิ่นกาเนื่องจากว่ามีทั้งอ่า บ่าวคำอูทุมพรพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็อ่ามี อ่าผู้ใหญ่ใจบุญนี่แหละพี่น้องเนาะเพิ่นอ่าฝากเงินหรือว่าสมทบมาให้ทั้งอ่าบ่าวคำอุทุมพรนี่ซื้ออ่ารถจักรหรือว่าซาเล้งนี่แหละพี่น้องเนาะอ่าแล้วก็ อย่างตื้มๆเนี่ยพี่น้องเนาะแต่ว่าหลายยิ่งหลายสิ่งหลายแนวอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยกา มามอบให้ทั้งเอื้อยตุ๊กนี่แหละพี่น้องหรือว่าแม่น้องโชคเนาะ กาจังใดกสิพาพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนอ่าไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศอ่าโดนนานแล้วที่ว่าบ่าวบุญเผยบ่ได้เข้ามาเนาะไปพี่น้องไปเบิ่งไปส้มน้ำกันบัดนี้ก็ได้พี่น้องไปไปเบิ่งไปส้มน้ำกันพี่น้องเลยเนาะ อ๋อ อ๋อรถมาใช้พี่น้องใหม่แท้นี่ อ๋อสบายดีเด้อบ่คำ บ่ดำโดย
มีอย่าง
อ๋อนี่บ่บ่คำ
โอ้พี่น้องเนาะ
อ๋อ พี่น้องเลยอ๋อ ไม่ดีพี่น้องเลยเนาะโอ้ยพี่น้องเลยรถเพิ่นนี่เนาะ คัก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 อืมนี่แหละพี่น้องเอ้ย หมู่บ้านสายบุญเฮาเนาะอ๋อทางเฮือน อ่าเอ้ยล่าก็สำเร็จแล้วผ่นเนาะ แล้วก็เฮือนเอ้ยอุตสาเฮือนอ่าแม่น้องเฮือนไอ้ตุ๊กเนาะอ๋อแบบเดียวกันเลยพี่น้องเอ้ย อ่าสามหลังโอ้คักคักคัก อ่า อ๋อมีอย่างแน่เนาะพี่น้องนี่ อ๋อตัว สบายดีเนาะวาจิต
สบายดีว่าจิ
โดยบ่วาจิตได้เข้าบ่นี่
อ่านี่ก็มีข่าวเนาะว่าว่าจิตชีส่งพลังบ่นี่
ไปจิโชว์เองเลยบ่
อ๋อวาจิต อ๋อวาจิตให้ตัวน้อยอยู่เนาะ
ว่าจิตตัวน้อยว่าจิตเนาะ
อ๋อ
สงสารบ่จิต
โดยโดย
ไปจิใช้ตัวช่วยซะเนาะ
วาจิตลองบ่วาจิตน่ะ
เออลองแจกเข่าเลยบ่จิต หักบ่
เอาถอยเอาถอยใส่แม่นบ่
แม่นแม่นอ๋อ คักเลยพี่น้องเลย
เด้อบ่ดำเด้อ โอเคบ่ซั่นนี่โอเคแม่นบ่
โอเคโอเค โอ้
เบิ่งเบิ่งเบิ่งสีรีวิวให้เบิ่ง
อ๋อ รถใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะว้าเถอะ สอนเพิ่นเด้พี่น้องเนาะ
ได้เลย
อ่า
รีวิวเลยบ่
คักก็ดีรถนี่พี่น้องเนาะอยากว่าโอ้ยบ่เคยเห็นอยากไล่ได้เนาะพี่น้องเอ้ย
ลองเลย
เออ
สิครับบ่จิตบ่ครับเด้ว่าดอกบ่เพ่ได้บ่ตา
คักก็ดีนี่ อ่าติดซาเล้งใช้อย่างดีพี่น้องเอ้ยอึ๊บ
อ๋อมันก็จะเกินนะเข่าขาดได้เนาะ
โอ้ยังบ่จิ
โอ้มันโอ้หา
โอ้ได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 ้
เสียงมันดังทีเนาะพี่น้อง
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ครับ
รถก็ไม่เข้าเข้ามีเข้าแม่นของเพิ่นผู้เดียวบ่
แม่
โอ้เข้ากับแม่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นบ่แล้วบ่
ทางบ่คำเพิ่น เป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะอ่าบ่คำอุทุมพรเนาะ
ไป
โดยโดยพี่น้องเอ้ย
ต้าว่าบ่ต้าเฮ็ดบ่นี่ว่าบ่ต้าเป็นคนขับพี่น้องว่าต้าเป็นคนจัดการเนาะ
ครับ
เลยเนาะ
อ๋อ
ขึ้นเลยบ่ขึ้น อ๋อขึ้นไล่บ่นี่บ่ต้า เป็นได้ทุกคน
โดยสบายดีเนาะ
โอ้ยสบายดีเด้อเนาะ
โดยโดยโดย
ทางไป
เพิ่นตั้ง
โอ้โหสบายดีสบายดีลองก่อนมาต้า ลองรถไหมว่าแชนเลย
ลองรถใหม่โอ้คักดีพี่น้องเอ้ย ไปไปเบิ่งไปชมน้ำกันบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นเพิ่นเพิ่นอ่าผู้โชคดีในมื้อนี้อ่าเป็นผู้ใดเนาะพี่น้อง ป้าโธ่ อะไรเนาะเป็นผู้โชคดีมื้อนี้เนาะเอ้อกายแล้วพี่น้องผู้นี้เอ้ยตาเนาะ อ่าเอ้ยสากายแล้วเนาะ อ่าจ้ะ โดยโดย โอ้อ่านี่แหละพี่น้องเนาะ บ้านน้องทง ก็คือเงียบแท้พี่น้องเนาะเพิ่นอยู่อยู่บ่เนาะมื้อนี้ก็ ลมอยากแห้งๆหน่อยนึงเด้อพี่น้องเด้อ อ่า ลมแห้งหน่อยนึงมื้อนี้ โอ้ โอ้นี่บ่เพื่อนแม่น้องโซ่เพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อเพิ่นก็อยู่อยู่เด้อพี่น้องเอ้ย อ๋อ โอ้สบายดีเด้อเด้อว้าโดนนานเลยนะพี่น้องเนาะอ่าบ่ได้เข้ามาถามไทยสบายดีน้องโซ่เนาะ อ่าเนาะ
สบายดีเด้อล่ะ
โดยโดยสบายดีเบิดทุกคนเนาะอืม อ๋อทีมงานเด้อพี่น้องเนาะ ในเวลาเดือนหนึงพี่น้องเอ้ย อีกเดือนสามสบายดีได้อเด้อสบายดีโดยโดย แม่นเนาะ อ่า อ๋อสร้างไอ้เทือนนี่บ่เนี่ย โอ้คักดีใกล้สิได้แล้วเนาะอ้ายเนาะ โอ้ แบบเฮ็ดแบบอ่าแต่แต่ละส่วนบ่ อ๋อตอนนี้คือสาบเนาะอ่าเทพื้นต่างหากบ่ โดยโดยอืม แต่พี่น้องเฮือนเพิ่นเนาะอ๋อคักดีพี่น้องเลย อ่า นี่เฮือนของอ่า เฮือตุกเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อคักคักคัก โดยอืม เป็นห้องน้ำบ่ขุดห้องน้ำไว้ได้พี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ ขุดห้องน้ำไว้พี่น้องเอ้ย คือ เรือนซ่าเพิ่นกำลังสาบอยู่พี่น้องเนาะ โดยโดยน้องก๊อกก็อยู่ข้างหลังพี่เนาะ โอ้โหเพื่อนไอ้ล่า เพื่อนไอ้อุตสาพี่น้องเลยเนาะกำลังอ่า เฮ็ดหลังคงหลังคาแล้วยังบ่ทันได้ก่อพี่น้องเลย ตอนนี้เพิ่นกำลังส่วนดินอ่า ถม อ่าหน้าเลินเพื่อนเพิ่นน่ะพี่น้องเลยเนาะโอ้จังหน่อยจะพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปถามไทยนำกัน อ๋อ คักแท้พี่น้องเลยเนาะเฮือนนี่เนาะ โอ้คักละคักละ อืม โอ้สร้างเพิ่นยังปาดเจียดเจียดอยู่ข้างในผมพี่น้อง อ๋อ สองห้องสามห้อง อืมคักคักคักพี่น้อง โดยโดยโดย อืม
เป็นได้แต่นอกจาก เข้าตู้เข้าทานแล้วก็มีอย่างเสื้อผ้าเพิ่นอยู่บ่
มีอยู่
อ๋อ
เดี๋ยวสิแนะนำนะ
แนะนำ
อย่างก่อนเนาะ
โอ้สบายดีเด้อล่ะปิ้งอย่างน้อนี่ ปอเถอะเป็นแต่แซ่บแท้พี่น้องเลยเนาะ
ประมาณอาทิตย์หนึงหรือว่าหามื้อ
อืมบ่ได้มาแต่หึงเลยพี่น้องเลย โดยโดย
จุกกันมา
อ๋อบอกคำเห็นโดยสบายดีเนาะ โอ้ได้รถใหม่พี่น้องเลย
ก่อน
สารเนาะ
เอกสารเนาะพี่น้อง
เอกสารดีพี่น้องเลย
การรถการซื้อขาย
โอ้ย
มันมันจะย้อนแสงได้เนาะ
แมนแมนย้อนแสงอยู่ตา
ลองมาค่ะ
เด้อเด้อเนาะ
อืม เอกสารให้ครบเนาะพี่น้องเลย
ให้ทางเอื้อยเพิ่น เอาไปให้ในบ้านเพิ่นจดเนาะ
อ๋อ
เพิ่นแล้วก็
ที่ถูกบ่
แม่นทุกอย่าง
อันนั้นน่ะจะ แม่นจะเป็นแบบว่าให้ทางในบ้านให้ทางเอื้อยนี่ไปหาทางในบ้านเนาะ
อยู่กับบ้านอยู่นี่บ่บ้านท่านี่บ่
แม่
แม่เอาในบ้านที่ว่าเอื้อยนั่นเด้อ
อ๋อ
อยู่อยู่บ้านนี่นะ
ใหญ่มาอยู่บ้านนี่ก็
แม่ บ่ได้ก็ตามนั้นได้เนาะ
แม่แม่
เนาะเดี๋ยวทางเอื้อยเพิ่นอธิบายเนาะพ่อพี่น้อง
โดยโดย
แล้วก็อ่ามื้อที่ว่าเข้าไปเนาะพ่อพี่น้องบ่คิด
คักอยู่ดีพี่น้อง
ที่ว่าได้อ่าเป็นคนชื่อเนาะ บ่คำเพิ่นก็อ่าเข้าไปนำอยู่อ่านี่แหละ
โดย
จะเป็นใบอนนายั่งยืนเนาะพ่อพี่น้องอ่ายั่งยืนที่อยู่นี่แหละ อ่าแต่ตอนนี้ยังบ่ทันได้เขียนเนาะ เพราะว่าอันนี้น่ะไปบ่สามารถเขียนแทนกันได้นะพี่น้องเอ้ย
ไปขอเอกสารไม่อยู่
อ่าบ่ได้ก็ให้ทางงานในบ้านเพิ่นเป็นคนเขียน
ลมแห้งนะพี่น้องเลย
แล้วก็
ไปพี่น้องเนาะก็คืออันนี้ก็คือทั้ง อ่าเฮือนเอื้อยอันน่ะ อุตสาพี่น้องเลยเนาะ อืมเพิ่นนั่งส่วนดินอยู่พี่น้องเลย อ่านี่ก็พี่น้อง อ่าเพิ่นเฮ็ดห้องเฮ็ดหยังเนาะอันนี้ โอ้เพิ่นเฮ็ดห้องมานี่อีกแช็กอีกหนึงพี่น้องเลย เออเป็นประตูห้องนอนต่างหากบ่นี่ คือน้อยแท้บ่นี่เนาะ
เพราะว่าอ่าทางใบนี้น่ะได้ อ่าทางทีมงานเนาะ
ครับครับครับ
เอาไปให้ทางด้านเพิ่น แม่ให้เพิ่นไปยื่นเอาแบบหนังสือต้นเรื่องบ่บ่ได้ นั่นแหละครับผมบ่ยากบ่ยากบ่ยาก
โดย
อันนี้ก็จะเป็นบินเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าซื้อกันนั่นแหละ เก็บไว้อยู่นี่แหละเนาะเก็บไว้เด้อ
เก็บไว้ดีเด้อเนาะอ่าได้รถได้ล่างแล้วก็มีแบบแผนที่เฮ็ดทางแน่บัดนี้ฮะ
เก็บไว้
เพิ่นน่ะต่อมือต่ออันเท้าให้ได้เนาะต่อมือต่อตีนให้ได้ได้นี่
เอาพี่น้องได้รถคันบักงามๆหนึงพี่น้องเลยเนาะว้าคักดี สีฟ้าเหลื่อมมาก
ผักหยาขาย
เออ
ดีใจบ่
แก่ใส่รถได้
ดีใจตื่นเต้นอยู่บ่วะ
เต้นเนาะ
เคยคิดอยากได้อยู่เว้ย
เคยคือแต่ว่าเฮามีเงินบ่ได้
เออ
เฮ้ยคือ
ว่ามันนี่ก็ได้
เนาะ
แม่
เฮาสิคือเมื่อก่อนก็บ่ได้เฮาบ่มีคือไปก็บ่มีประโยชน์คือว่า
โอ้
แต่ก็ขับเป็นอยู่บ่
จักพอได้อยู่
โอ้พอได้อยู่
อะไรอยู่เนาะ
บ่ได้ก็เฮาอยู่นี่ก็อยู่นี่เนาะบ่เป็นหยังหรอกเนาะ
แม่
ก็ได้หรือว่าที่ว่าอยู่โฮมพี่ก็ได้
ได้แล้วอันรถนี่ได้เรียบร้อยแล้วข้าวสารนี่
อากาศมันเนาะอากาศมันล่มอยู่พี่น้องเนาะ
ถือไว้ก่อนเด้อนี่เนาะ
เอาเอาเอา
เดี๋ยวไปเอาอัน
มี
เครื่องอีกก่อน
โอ้มีอีกว่าพี่น้องโอ้เลยหลายอย่างแท้เลย อ่า อ๋อคักคักคักพี่น้องเลย คันบักใหม่งามหนึงเนาะมีทั้งรถมีทั้งเข่าอีกว่าบ่จิตนี่
ฮะมีทั้งเขา กันนอกนั่นนี่
กันนอกป้อมพี่น้องเครื่องแถมเบิ่น อ๋อ
เขาจับคนยังบ่นี่
จับเลยจับเลยเนาะ อ่าจังได๋ทางอ่าเฮือน
ทำแล้วก็ลองไปบ่เดี๋ยวเขายังไม่ทันลองอยู่ลอง
<laughs> โดยโดยอ่าทางเฮือนทางชาตินี่ล่ะแล้วสำเร็จเบิดแล้วบ่
จ้ะแล้วแล้ว
ได้แล้วเนาะอ๋อพี่น้องเอ้ยจะเข้าไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเดี๋ยวเติบเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้มาเยี่ยมยามทางไทยเพิ่นก็ได้
เอานี่นั่งเฝ้ารถเด้อ
เออนั่งเลยนั่งเลย
เจ้าเผาเด้อเผาเด้อเขาสิมาเอารถเด้อเด้อเผาไว้
เผารถเนาะ อืม
ลงไปนี่เลือไปนี่
คัก คักคัก
เลือไป
โอ้เฮือนเพิ่นก็กว้างอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
ว่าห้องน้ำ
อ๋อ
นี่มันนั่งบ่เอานั่งเอาบ่
มีเพื่อนนี่บ่
โดย แก้ว
เฮือนสร้างเพิ่นเนาะแม่นแม่น คำยังลายดีนี่ ได้ถุงยางอย่างน้อเนาะ อ๋อ
โอ้โหพี่น้องเลยสงสัยเป็นโทรศัพท์โทรศัพท์
โทรศัพท์แล้ว
นี่มันชื่อว่า Oppo นี่แม่นโทรศัพท์แท้นี่พี่น้อง
โอ้จะเครื่องพี่น้องเลย
มันกระสันแป๊บนึง
โอ้
มันกระสันตาย
เอาไปกันทันลุงเดียว
ว่าที่ก็ไม่มันทันตายพี่น้อง
อ๋อเถอะได้ทั้งรถได้ทั้งอ่าโทรศัพท์พี่น้องเลย
จะเป็น
อ๋อทุก
รวมรอบใหญ่เลยเนาะ
มีข่าวสารมีรถมีโทรศัพท์เลยบ่
แม่
อ๋อคือเอ้ยคือสิตื่นเต้นเนาะ ผมว่าเลขแล้วฉันโชคดีแล้ว
จำถึงเลขบ่ได้พี่น้องเลยเนาะนี่
รางวัลใหญ่เลยนะ
ปึ๊บปึ๊บอ๋อ
ยังยัง
Oppo ได้พี่น้องเลยอ๋อคักดีนี่
มาข้ามกับมือใหม่สั่นเพิ่น
มือไม้สั่นเนาะอ๋อคักอีหลีพี่น้อง
ไปเด้อพี่น้องเนาะ
ไม่เก๊กกองเลยเนาะ
เปิดได้บ่ครับ
กล่องเลย
ลองดูเนาะหุงอยู่บ่
โอ้พี่น้องเอ้ย
ทางทีมงานเฮาก็ให้ทางเจ้าของร้านเพิ่นติดตั้งเพจ
แม่
แม่แม่เรียบร้อยแล้วเนาะแม่ มีแต่ว่าให้ทางเพิ่นใช้งานโอ้
ลมก็แห้งบ่พี่น้องเนาะ
ลงมา
เย็นลงรบกวน
จะได้เต้นอยู่บ่
เต้นเนาะดีใจเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เต้นเนาะพี่น้องเนาะ
ครบเลย
ใช่แล้วเนาะมันจะบ่โปบ่แตก
บ่คำบริการเลย มีเคสให้บ่มือสั่นได้บ่คำเลย
เป็นใบประกันแน่ เป็นใบประกัน
หนาวบ่
รักษาไว้หนาวบ่
หนาว
รักษาไว้ดีๆเพิ่น
ใบประกันมัน
เพิ่นนี่มาเพิ่นก็
ใบประกันบ่ครับแม่ใบประกัน
ของร้านเพิ่นนะ
สบายดี
ว่าใส่เทนนะว่าพุ่นน่ะ
เห็นแล้วเนาะสลิงพี่น้องเนาะ
อ๋อ
เอาเก็บไว้น้องหลานเก็บไว้เก็บไว้
รักษาไว้ดีๆเด้อแม่นแม่นเนาะตัวสำคัญเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาเคสใช้เลยนะ
มีอย่างแน่ฮะนอกจากนั้น มีเสือบ่
เสือก็มีพี่น้องเนาะ เสือก็มี
โทรศัพท์ก็ได้ อ่า โอ้มีอย่างเนาะ
โอ้โห
มีสามก็ได้บ่
ใจสูงเลย
เนาะมีสามอีกพี่น้องเนาะ มีเสือน้ำอีกว่ะ
ดีใจบ่ได้ที่สามนะโอ้เสือเนี่ยเพิ่นยัง
ไว้ ของแจกของแถมมันก็ลายพี่น้องเนาะ อ่า
อยู่ในนี่เนาะ
ของแถมเนาะพี่น้อง
โอ้มีคนเลย
เสือโทรศัพท์
เคสก็มี
เสียโทรศัพท์
เสือรถจ้า
มาซื้อสองห้าเนาะ
พ่อบ่เอ่ยสั่น พ่อบ่ มีอีกเอาอีกอยู่บ่
ว่าบอกแล้วพี่น้อง
ยังมียังมีอยู่ แค่พี่น้องเลยนี่
อ่า
ยังอีกว่า
อีกกันพี่น้องเนาะ
ยังมีลายเนี่ยเป็นช่องเป็นแก๊สหนึ่ง
เนาะ
ซองยังบาดนี่
ไงคนชอบกระเป๋าพุ่นน่ะ
เนาะ
บ่คำกับมือไว้สั่นเลย
เนาะ
โอ้สั่นแล้วบ่ครับ
มันน่าซื้อสารไว้เด้อเด้อ
เจ้าชันจะให้ได้กินข้าวบ่
โอ้
น้ำมวยพี่น้องเอ้ย
เงินพี่น้องเนาะ
เท่าไหร่อัน
เป็นเงินบาท
เด้อ
มาคำนำกันพี่น้องเนาะ
แต่มันขาดมันเกินกับมาพี่เด้อ
สามสี่ห้าหก
โอ้
พัน
พัน
พันบาท
ก็คือเรือจากการ
ซื้อต่าง
ต่างเนาะ คือจะได้มามอบให้เพื่อนเพิ่นไว้ ซื้อซอยในเพื่อนในซานเนาะ
ในใจในครอบครัว
อะไรมันจำเป็นนะนะพาไปซื้อ
หกพันบาท
ซื้อข้าวซื้อ
สามล้านกีบเนาะ
แม่นแม่น
สามล้าน
ลองไล่เบิ่งเนาะคูณหารเบิ่งโอ้บ่แซนยัง
อ๋อ คักดีพี่น้องเอ้ย
ลมแห้งหลายเนาะ
มีเงินพร้อมพี่น้องเนาะ
ไล่ห้าแสนเนาะ
แม่น
ห้าแสนคูณหกพันเนาะ ได้สามล้านเนาะ
สามล้าน
เนาะ
สามารถเป๊ะๆเลยบ่
เป๊ะมีปีกตายเลยเนาะ
แม่
เช้าอย่างเงี้ยแต่เอื้อไปเตะกันเนาะ
โอ้ พี่น้องไปพูด กล้องกล้องโอ้คักคักคักพี่น้องเลย
เก็บไว้เด้อเด้อเนาะ
หกพันบาท
มีการซื้อเครื่องเงินเป็นถ้วยเป็นเจียวเป็นพวงเนี่ยบ่มี
โดยโดยพี่น้องเนาะ
เป็นถ้วยเป็นบ่วงยังมันมี
แม่แม่
ใส่ในเงินก็บ่ได้การซื้อเครื่องใส่ ใส่ในครอบครัว
เออ
เอาไว้คืนมือเฮือนใหม่เนาะ
โดย
แม่น
เนาะเฮือนก็ใกล้สิแล้วเนาะ
อ๋อพี่น้อง
ใส่เงินแบบเป็น เนี่ย
มีแต่ว่าสิให้เอื้อยเพิ่นเนาะขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ
แม่น
ให้มอบเป็นที่เรียบร้อยเนาะครับเนาะ
เก็บไว้ดีๆเด้อเนาะ
ดีเนาะ
ขอขอบบุญขอบคุณพ่อกับแม่หลายๆเด้อ
โอ้
ที่ซื้อรถแล้วก็ซื้อโทรศัพท์ให้ลูกและมอบเงินให้ลูกในวันนี้ ขอให้พ่อกับแม่สุขภาพเข้มแข็งอายุมั่นขวัญยืนบ่มีโรคภัยไข้เจ็บ มีแต่สิ่งดีๆเข้าในชีวิตพ่อแม่ท่านมาให้ลูกสำใดขอให้กลับคืนหาพ่อหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อ ที่บ่ลืมคือทีมงานมานำกันเนาะชื่อว่าเอ่ยชื่อยังบ่จื่อชื่อหมดเนาะเมื่อทุกคนเนาะ ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัย ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความปรารถนาเด้อ
ตัวเองก็จังใดก็เอาเนาะให้ตั้งใจอ่าสมพ่อสมแม่เพิ่นเนาะอยากให้ให้มีเด้อบาดนี้ อย่าญาติกันเด้อหล่าเด้อ
โอ้ยหน่อยมาป้าลูกป้าป้าหน่อยใหญ่
โดยคักแล้วพี่น้องกันเนาะถือว่าได้ครบพี่น้องเนาะ เรือนก็ได้รถก็ได้โทรศัพท์ก็ได้เนาะพี่น้องเอ้ย โดยโดยพี่น้องเอ้ยว้าเถอะ ไปพี่น้องเอ้ยเอาตาม อ่าเบิ่งเฮือนแต่ละซานแต่ละหม่องแต่ละบอน อ๋อ ใหม่ๆเด้อเด้อนี่พี่น้องเอ้ย โดยอ๋อสบายดีได้เด้อ โดยโดยโดยอ๋อ
ใส่ล้อแม็กแบบนี้ทนดี
ทนบ่ โอ้
เพราะว่า วัตถุสิ่งของนี่เป็นเรื่องนี้
แม่นอ๋อเป็นจังได๋ทั้งเฮือนทั้งซานเจ้าอ่าแล้วล่ะบ่ อ่าแล้วแต่โครงหลังคาเนาะ อ่าเรื่องอ่าก่อหยังมีเบิดแล้วบ่น่ะ โอ้ โดยโดยโดยเนาะ
ช่สังแก้วสังแก้วมือ
อ๋อว่าสร้างแก้วบ่ อ๋อ พี่น้องเลยเนาะ โดยโดยโดย
สังแก้วว่าสังแก้วมาบ่ได้สังแก้ว
อ๋อ เอาตอนนี้เพิ่นเอาทั้งอันน่ะไปเฮ็ดเวียกมื้ออื่นบ่
ทีมงานนั่น พวกมาเฮ็ดหลังคานี่เขาเจ้าก็เฮ็ดจังได้
อ๋อ
คันว่าคันว่าพอเขาเจ้าว่าภายใน ภายใน
อาทิตย์หนึ่งบ่
ครึ่งเดือนแล้ว
โอ้ครึ่งเดือนแล้วบ่เลย
เพิ่นบอกนั้นเนาะ
โอ้โดยโดยโดยเนาะ
คันอุปกรณ์เข้ามาครบทุกอย่าง
โอ้ครับว่าเครื่องครบทุกอย่างนี่ถือว่าภายในครึ่งเดือน สำเร็จเลยเนาะพี่น้องเนาะ โดยจังไดก็ ก็ขอให้เพิ่นได้ไวๆเนี่ยพี่น้องเลยเนาะ โดยโดยพี่น้องเนาะที่อ่ามาเบิ่งเฮือนนำกันกับเพิ่นบัดนี้พี่น้องเอ้ย อ่าบ่ได้มาเยี่ยมยามถามไถ่เกือบครึ่งเดือนเลยได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ว่าไงกับเดือนหนึงพุ่นแหล้วบ่ได้มานี่ อ๋อถ้าเฮือนของอ้ายเพิ่นก็พี่ได้พี่น้องเอ้ย อ่าคือกันคักก็ดีสามหลังอันนี้เนาะ อืมคักหลายคักหลายอันนี้ โอ้ อ่า โอ้คักก็ดี สองห้องสามห้องเนาะอ่าคือส่วนดินไปใช้ใช่อ้ายนี่ โอ้ น่ะเฮือนของเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เอื้ออุตสาห์ อืมเพิ่นส่วนดินมาใส่บ่งมันต่ำเนาะสบายดีเด้อเด้อ โดยโดยโอ้ส่วนดินมา ใส่หมองนี่เนาะ
เพราะว่าดินมันเหลือ
เรือบ่ แม่นแต่เรือเขาก็หายาใช้บ่งมันต่ำเนาะ
เหลือใส่เฮือนนี่แหละ
อื ม โดยโดยโดยจักรถอ้ายที่ว่ามันเรือนี่ สั่งมานี่
เหลือ
ดินนะ
ดินนั้นดินนั่นเจ็ดรถ
เจ็ดรถเนาะ
เลย
อ๋อก็ถือว่าเรื่องโครงค่าเพิ่นนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ อ่าถ้าแต่ว่าช่างเพิ่นมาก่อ
เจ็ดรถแต่มีแต่ มันมันมีแต่อัน
อืม
เขานี่มีแต่หารถครึ่ง
บ่ โอ้
ยังอยู่ครึ่งรถ
คักดีพี่น้องเอ้ย
ยังอยู่รถครึ่ง
อืม
ครึ่งหนึ่ง
อ่าทางลาหลังโค้งหลังคานี่ก็สร้างแก้วบ่เฮ้ย
ทีมงานของสร้างแก้วสร้างแก้วบ่ได้มาเฮ็ด
อ๋อ บ่ได้มาบ่ทีมงานเพิ่นเนาะ
ทีมงานเพิ่น
อ๋อโดยโดยโดย
เพิ่นหากันแล้วเมื่อวานนี้เพิ่นเลยนี่
อ๋อ
ภายในห้ามื้อโครงหลังคา
หามื้อ
กว่ามันจะล่าช้าล่าช้านะแผ่นโซล่า
อ๋อแพนเซล่าเนาะ
แผ่นโซล่าสร้างแก้วสร้างแก้วสั่งมาบ่พอ
อ๋อ
สร้างแก้วคิดรายงบประมาณว่าสี่ตับอันนี้
โดยโดย
สร้างมันมาเองมันว่าสี่ตับนี่บ่พออะไรก็บ่พอ
อื มแม่น
เพิ่นว่าว่าประมาณห้าตับกับครึ่งหรือว่าหกตับ้
โอ
ก็แม่นความเพิ่นอีหลี
แม่น
อ่าเป็นความสร้างเพิ่นอีหลี
โอ้
สร้างของเพิ่น
อืมคักคักคักพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าเนาะเพิ่นก็เคยรับเหมา
แม่น
เพิ่นรับเหมาเวียกอยู่นี่หลักสิบนี่
อืม
ถ้าว่าสร้างแก้วว่าจั่งใดแล้วก็สิได้โทรหาเพิ่นนั่นล่ะมาขึ้น
โดยโดยโดย แม่นเนาะโอ
มาเฮ็ดให้ต่อ
้ คักดีใกล้สิแล้วแล้วเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ดำเนินงานต่อไปนะ
แม่นแม่นอ๋อสู้ๆกันไปนะพี่น้องเอ้ย อ่าจักหน่อยเพิ่นก็ ถือว่าใกล้สำเร็จแล้วเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
รอจากคำตอบจากสร้างแก้วก่อน
แม่น แม่น
ว่าสร้างแก้ว
อ๋อเฮือนได้หล่าเพิ่นนี่ก็ถือว่าเช็ดสมบูรณ์แล้วเนาะพี่น้องเนาะ
มันก็ลาว่ามื้ออื่นแล้วขึ้น
อ่า มื้ออื่นบ่โอ้
มื้อ อื่นแล้วขึ้น
มื้ออื่นขึ้นเฮือนเพิ่นบ่มื้ออื่นนี่
มื้ออื่นนี่
อ่าเถอะ
วันนี้เช้า
คักก็ดีพี่น้องเอ้ยเนาะอ๋อจังใดก็สิไปอ่าเยี่ยมยามทางไทยเฮือนได้หล่าก็ได้เด้ออ๋อสบายดีเด้อ โดยโดยหาขอให้อ้ายเพิ่นได้เฮือนไวๆเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่าอ๋อไปไปพี่น้อง อ่าพาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเฮือนอีหล่าเพิ่นนี่ อ๋อบ่เข้าไปก็ได้เนาะพี่น้องเนาะอ่ายืนเบิ่งอยู่พี่ก็คือสิฮู้อยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าบ่เถอะ คักอีดีพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ทางสร้างบ้านเฮาได้พี่น้องเอ้ยมาเฮ็ดนี่ อ๋อคักกะดีเฮือนหลายๆเนาะพี่น้อง อ๋อ คัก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  อืม บ้านน้องทงพี่น้องเอ้ยเนาะ คงบ้านน้องทงเพิ่นอยู่อยู่บ่น้องทงเพิ่น อืม บ่อยู่บ่ ปิดกล้องละ ฮะ ปิดได้บ่จ้ะนะ ก็ เรือน้องทงเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ว่าอ่าบ่าวบุญเผยได้พาพี่พาน้องเนาะอ่าเข้าไปเบิ่งไปชมอ่าบรรยากาศที่ว่าอ่าหมู่บ้านสายบุญนี่แหละพี่น้องเนาะกะมื้อนี้ก็ทั้งอ่าผู้โชคดีก็เป็นของแม่น้องอ่าน้องโชคเพิ่นพี่น้องเนาะไล่ทั้งอ่า อ่ารถจักรซาเล้งแล้วก็มีทั้งข้าวแล้วก็โทรศัพท์แล้วก็เป็นเงินพี่น้องเนาะก็ดีมกดีใจนำเอื้อยเพิ่นหลายหลายพี่น้องเนาะอ่าก็โลนพอสมควรเนี่ยพี่น้องเอ้ยที่ว่าอ่าบ่าวบุญเผยบ่ได้เข้ามาอ่าเยี่ยมยามถามไถ่เพิ่นก็ได้ประมาณเกือบเดือนหนึงพอได้พี่น้องเอ้ยเนาะก็มามื้อนี้ก็โอ้พี่น้องเอ้ย ถือว่าสามหลังนี่ถือว่าใกล้สิเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะก็พอดีมุกดีใจนำเอื้อยลาเพิ่นแล้วก็เอื้อยอุษาแล้วก็แม่น้องโชคเนาะก็ ถือว่าดีมุกดีใจนำเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะก็มื้อนี้ก็อ่าขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายหลายเนาะที่เข้ามาอ่าติดตามรับชมช่องบ่าวบุญเผยอ่าเป็นกำลังใจให้บ่าวบุญเผยด้วยดีเสมอมาก็ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อที่ว่าอ่าบ่กดข้ามโฆษณาบ่าวบุญเผยไปเนาะพี่น้องเนาะอ่าพอได้ค่าน้ำมันน้ำมันเล็กๆน้อยๆพี่น้องเนาะอ่าก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบใจเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าเบิดสุขุสุขคนขอให้พ่อแม่พี่น้องอ่ามีสุขภาพเข้มแข็งอยู่ดีมีแฮงคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาเด้อพี่น้องเนาะอ่านอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนอ่า ขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองปลอดภัยอ่าจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงเด้อพี่น้องเนาะอาบอลเผยมานี่ก็ขอตัวกลับก่อนแล้วพี่น้องเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็อากาศลมแห้งพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าบ่ได้ยินเสียงอะไรขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้ออ่ามื้อหน้าหรือว่ามื้อต่อไปไปติดตามกันใหม่สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย